สวัสดีครับ ผม Agu rock Studio วันนี้ผมมีชุดคอสตูมของ Wonder Woman มาให้ดูนะครับ เป็นชุดคอสตูมที่อยู่ในเผ่าอเมซอนของเขาไม่ใช่เป็นชุดสีแดงนะครับ เป็นชุดออกสีทองทองนะครับ ที่เป็นชุดในประจำเผ่าเขา เผ่าอเมซอน เป็นของยี่ห้อ TYStoys นะครับ เห็นวางขายใน เอ่อตามเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็ใน Shopee ก็มีขายนะครับ เห็นวางขายนานมากแล้ว ก็เลยอยากรู้นะครับ ก็เลยซื้อมาลองดู บอกไว้ก่อนนะครับว่ารองเท้าผมใส่ไม่ลงนะครับ แต่เป็น body ที่ผมใช้เป็น เอส หนึ่ง ศูนย์ ดี นะครับ เดี๋ยวดูในกล่องกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างครับมาเริ่มจากชุดก่อนเลยครับ มันใส่แท่นไว้อย่างเงี้ยครับ เราต้องปลดเชือกออกนะก่อนนะครับ ถึงจะเอาออกมาได้ครับ ก็จะมีกระโปรงกับเสื้อเกราะนะครับ เสื้อเกราะนี่จะเป็นยางๆนะครับ ข้างในก็จะมีนี่ครับ อย่างที่เห็นครับ มีรองเท้าสองคู่นะครับ อันนี้ผมใส่ไม่ลงนะ ใส่ไม่ลง ผมใช้ body เอส หนึ่ง ศูนย์ ดี ผมลองเอามีดแกะสลักขุดให้ช่องมันกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ ใครใส่ได้ก็ช่วยบอกทีนะครับ แต่ผมไม่ใส่ครับ เอาไปใส่กับตัวอื่น อ่าที่ที่ผ่านไปเมื่อกี้เป็นปลอกแขนนะครับ อันนี้ก็เป็นธนู แล้วก็มีลูกธนูให้สามอันนะครับ เป็นเหล็กเหล็กเลยครับ เหล็กแล้วก็เคลือบสีมาครับ มันเหนียวเหนียวจะจับดูจะรู้สึกได้เลยอันนี้ก็เป็นปลอกแขนด้านซ้ายนะครับผม จะใส่เกือบถึงไหล่อันนี้สีขาวๆ อันนี้เป็นฐานตั้งครับ เป็นบันไดฐานตั้ง จะเป็นแม่เหล็ก อันนี้เชือกสำรองครับ สำหรับร้อยกับไอชุดเกราะมีมือให้เปลี่ยนสิบอัน ฐานตั้งครับ ฐานตั้งจะเป็นแม่เหล็กติดกับตัวบันไดเมื่อกี้นี้ไอ้ปุ่มที่อยู่ข้างบนนี่มันสามารถหมุนออกได้นะครับ อันนี้ตัวจับตัวจับไว้กับหุ่นนะครับผม อันนี้เอาไว้เสียบดาบครับผม เสียบดาบตั้งข้างบน ตอนแรกก็ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร นี้ก็เป็นเป็นฐานตั้งเหมือนกันนะครับผม เป็นชื่อของเขา เป็นภาษาอะไรไม่รู้นี่เป็นโล่นะครับผม โล่ โล่นี่ถ้าเอามือเสียบเข้าไปมันสีดำๆนี่มันจะติดนะครับผม นี่ก็เป็นไอ้ฐานไอ้ตัวจับฐานนะครับ ตัวจับหุ่นนะครับ สามารถสามารถงอได้นะครับ ข้างล่างจะมีอะไร เดี๋ยวดู เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ อันอันนี้เป็น body เอส หนึ่งศูนย์ ดี นะครับ ที่เราจะใช้นะครับ แต่ตัว ตัวคอสตูมตัวนี้มันไม่ได้กำหนดมานะครับ ว่าจะใช้ body อะไร ผมก็เลยใช้ body ตัวนี้นะครับ เราต้องถอดชุดออกมาจากฐานก่อนนะครับ ต้องดึงดึงเชือกออกเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ ต้องดึงเชือกออกมาแล้วค่อยร้อยใหม่ครับ ไม่ต้องกลัวนะ มันร้อยใหม่ได้ครับเพราะว่าตรงปลายของเชือกมันจะเป็นแหลมๆครับผม โอเคครับ ผมจะเริ่มจากการใส่กระโปรงก่อนนะครับ กระโปรงนี่ไม่จริงๆมันจะมีเอตีนตุ๊กแกอยู่ด้านหลังนะครับ แต่เวลาใส่ชุดไปแล้วอะมันจะหนีบแล้วกระโปรงมันจะสั้นมากอะเนี่ยมันจะหนีบแล้วกระโปรงมันจะสั้นมาก แนะนำว่าไม่ต้องไม่ต้องติดตีนตุ๊กแกด้านหลังกระโปรงนะครับ เนี่ยมันจะสั้น แต่ถ้าชอบสั้นๆก็โอเคครับ อันนี้ผมจะใช้หัวนี้นะครับ ได้มาจาก Shopee เป็นหัว elf นะครับผม หัวนี่มันจะเหมือนกับไอโมเดลหนึ่งต่อหกของยี่ห้อลูซิเฟอร์นะครับผม ถ้าใครเคยเห็นนะโอเคครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม รองเท้าผมไม่เอานะ รองเท้าผมใส่แบบอื่นมาครับ ซื้อมามาใส่กับ body เอส หนึ่งศูนย์ ดี ได้พอดีครับ ส่วนไอ้ผ้าที่พันอยู่ตรงขานี่ ผมไปเอามาจากเสื้อผ้าของตุ๊กตาบาร์บี้นะครับ ตัดแล้วก็ใส่เข้าไปครับ เพิ่มความแปลกเข้าไปหน่อย แต่ว่ารองเท้าของชุดคอสตูมตัวนี้ผมไปใส่กับ body ป๊อปทอยนะครับ ชุดชุดมือของตัวนี้รู้สึกจะให้มาสิบอันนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะมันไปรวมกับมือของ body ผมลืมไปแล้ว น่าจะประมาณสิบอันนะผมเช็คดูแล้ว สีมันจะออกสีแทนๆหน่อย ไม่เหมือนเหมือนมือผิวขาวนะครับ ส่วนรองเท้านี่ผมใส่ไม่ได้นะ มันจะมียางหุ้มอยู่ข้างในแต่ผมเอามีดแกะสลักคว้านออกมาแล้วให้รูมันกว้างขึ้น เพื่อที่จะเอาไอ้ body ขาของ body ยัดเข้าไปได้ แต่มันก็ไม่เข้านะครับ หลุมมันตื้นไปนะ ผมลองดูแล้วออกแรงดูแล้วมันก็ไม่ได้นะ ถ้าเอาไดร์เป่าไอ้ส่วนที่งอมันก็คือไอ้ข้างบนเนี่ย หลุมมันไม่งอนะหลุมมันไม่ หลุมมันแข็งอะถ้าเอาไดร์เป่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันก็ไม่ไม่อ่อนลงเท่าไหร่ แต่ไอ้ที่อ่อนลงก็คือเนี่ยที่ผมบิดอยู่เนี่ยไอ้จอทางซ้ายเนี่ย ที่ผมบิดอยู่เนี่ย นอกจากเอาสว่านเจาะนะ แต่ว่าถ้าเสียบไปเฉยๆแล้วให้มันยืน อยู่บนขาเฉยๆก็ทำได้ แต่ถ้าใช้ body พับทอยเนี่ย มันถอดขาออกมาเห็นนะ มันเสียบเข้าไปได้เลย เพราะว่ามันไม่มีจอยให้เสียบอะ อย่าง body ตรงเนี้ย มันเป็น เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย มันเป็นขาอย่างเงี้ย แล้วรองเท้ามันก็เป็น สวมแบบสูงๆเข้าไปเนี่ย ตรงนี้ก็ถอดได้ เสียบได้เนี่ย เนี่ย ปึ๊บ ใส่เข้าไป มันก็พอดีเลย เข้าได้เลย ถ้าไม่มีจอยเสียบลงไปก็ ยืนยืนอย่างนี้ได้เลย อืม ใครใส่ได้ก็ช่วย บอกเลยแล้วกัน ใครเคยซื้อมาใส่ ใส่ได้ไหม อันนี้ก็เป็นธนูครับ ดีดได้ ดีดได้ ลูกธนู นี่ครับฐาน เนี่ยเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ย ปึ๊บ ใส่แล้วมันจะดูดเข้าไปนะ ดูดปุ๊บ เข้าไปเลย ไอ้ตรงชื่อเขาก็เหมือนกัน ดูดกรึบเข้าไปเลยอย่างเงี้ยกรึบเห็นนะ ดูดกรึบเข้าไปเลย ก็ ผมว่าก็โอเคนะ ติดที่รองเท้าอ่ะ ผมใส่ไม่ได้ นี่ประมาณนี้ สำหรับผมว่าผมโอเคนะ ราคามันก็อาจจะ แพงสักนิดนึง สามพัน แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะ สามพันนิดๆ ใส่กับ body เอส หนึ่งศูนย์นี้ได้พอดีเลย แต่ว่ารองเท้าใส่ไม่ได้ โอเคครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ